มีหลายคนถามมาว่าพญายมราชมีจริงไหมมาฟังคำตอบจากคลิปนี้กัน พญายมราชหรือบางครั้งเรียกว่าพญายมหรือพญามัจจุราชนั้นมีจริงมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในตอนท้ายคลิปนี้หลวงพี่จะบอกวิธีว่าทำอย่างไรถึงจะได้ไม่ต้องไปเจอพญายมราช และพญายมราชเป็นใครพญายมราชเป็นเปรตประเภทหนึ่งที่ชื่อว่าเวมานิกเปรตเป็นเปรตที่แปลกกว่าเปรตประเภทอื่นๆคือเป็นเปรตกึ่งเทวดาเสวยสุขและทุกข์สลับกันไป พญายมราชไม่ได้มีแค่องค์เดียวแต่มีอยู่ถึง4องค์อยู่ที่4ประตูของมหานรกแต่ละขุมรวมแล้วจึงมีอยู่ถึง32องค์ คนที่เคยทำบุญและบาปพอๆกันตายไปจะถูกยมทูตพาวิญญาณไปพบพญายมราชโดยพญายมราชจะทำหน้าที่ไต่ถามและช่วยให้นึกถึงบุญถ้านึกถึงบุญที่เคยทำไว้ได้เจ้าหน้าที่ก็จะพาไปเกิดใหม่ในสุคติภูมิคือไปเกิดบนสวรรค์หรือกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ แต่ถ้านึกถึงบุญไม่ออกและมีบาปที่ตนเองเคยทำไว้ก็จะต้องถูกส่งไปเกิดในทุคติภูมิคือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายหรือไปรับโทษทัณฑ์ทรมานในนรก ดังนั้นนะเมื่อเรายังมีชีวิตอยู่เราจึงควรสั่งสมบุญไว้ให้มากๆตายไปจะได้ไม่ต้องไปเจอพญายมราชหรือถ้าต้องไปเจอเมื่อถูกถามก็จะได้นึกถึงบุญออกไม่ต้องไปรับทุกข์ทรมานในอบายภูมิ ฝากแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานกันด้วยนะขอเจริญพร